สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อฟ้าใสในต่างแดนอีกนะคะมื้อนี้นกจะมา อ่าพูดคุยเรื่องสัพเพเหระนะจ๊ะ แต่ก็ เป็นความรู้สึกที่ออกจากใจ ที่นกสิมาเว้ามื้อนี้เนาะค่ะสำหรับอ่า เมียฝรั่งมือใหม่หรือว่าคนที่มาใช้ชีวิตใหม่ๆ อ่าในต่างประเทศยังบ่โดนเนาะค่ะยังบ่มีอ่า หลักประกันชีวิตอิหยังมากมายเนาะจ้ะ แต่สำหรับนกนี่ ปกตินกก็บ่ได้คิดอิหยังมากมายเนาะจ้ะแต่ พอพ่อใหญ่บ่สบายเมื่อคืนนี้แล้วนกก็เลยรู้สึกว่า ชีวิตที่เรามาใช้ชีวิตต่างประเทศโดยที่เรายังบ่มีหลักประกันอิหยังมากมาย โดยเฉพาะที่เราเริ่มมาใช้ชีวิตใหม่ๆกับฝรั่งจั่งซี้เนาะจ้ะ แล้วเราบ่อยากที่สิกลับไปเริ่มต้นใหม่ ถ้าเราเจอสิ่งที่ดี เจอคนที่ใช่แล้วเราก็บ่อยาก ต้องล้มเหลวกับชีวิตอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่า บ่มีผู้หญิงคนใดที่สิอยากมีหลายผัวแล้วก็ อยากมี อ่า ชีวิตใหม่เรื่อยๆเนาะจ้ะ คืออยาก มาพ้อคนที่ดี มาพ้อคนที่ใช่แล้วก็อยากอยู่จุดนี้แล้วก็อยากใช้ชีวิตนำเพิ่นตลอดไป เพราะว่ามันมีหลายๆเคสที่นกเห็นมาแล้วนกก็เลยแบบ คิดว่าชีวิตคนเราแม่นอยู่มันบ่แน่นอนเสมอไป แต่ว่าความ อ้างว้างความเดียวดายที่มันเกิดขึ้นในหัวใจช่วงเวลาที่พ่อใหญ่บ่อยู่ มันรู้สึกให้ คิดไปได้หลายๆทางเนาะจ้ะสำหรับ ชีวิตที่แบบว่าเรามาเจอในสิ่งที่ดีๆแล้วเราก็บ่อยาก ต้องไปนับหนึ่งใหม่เนาะค่ะ การที่เริ่มใหม่ มันยากสำหรับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่อายุหลายสำหรับคนไทยเนาะจ้ะเพราะว่าสี่สิบกว่านี่เมืองไทยก็เฒ่าแล้วเนาะจ้ะ นกรู้สึกว่า การที่มาอยู่ต่างประเทศใหม่ๆ มันบ่แม่นเรื่องง่ายสำหรับอ่าเมียฝรั่งมือใหม่เนาะค่ะ กว่าสิ ผ่านกฎกว่าสิผ่านอิหยังหลายๆอย่าง มันเฮ็ดให้เราต้อง ฝ่าฟันอุปสรรคหลายๆอย่างเพื่อที่สิ ดำรงชีวิตต่อไปให้ได้ในภายภาคหน้า ถ้าเกิดเหตุการณ์เลวร้ายอิหยังขึ้นกับเรา บ่ว่าเราบ่ว่าเพิ่นเราก็สิต้องยืนหยัด ต่อไปให้ได้ โดยที่บ่ต้องหวังพึ่งพาเพิ่นมากมาย ถ้าเราสิมาหวังแต่ อ่า อยู่สบายบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการแล้วก็ อ่า อนาคตข้างหน้าเราก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ หลักประกันของเราก็คือ ถึงเราสิสบายได้ สิ่งที่เราไขว่คว้าก็คือ เราสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปในอนาคตภาคหน้าที่เราสิสามารถอยู่ได้โดยที่บ่มีเพิ่นเนาะค่ะ เราก็ต้องเริ่มกลับมาคิดใหม่เรื่องนี้แล้วจ้ะ มันเป็นเรื่องปกติที่ว่าอยู่ไสเราก็ต้องเฮ็ดงาน แต่ว่าหลักประกันที่เราสิใช้ชีวิตต่อไปได้ เพราะว่าบ่มีผู้ใดอยากกลับไปใช้ชีวิตแบบ อั่น บ้านเราก็อายุปานนี้แล้วมันก็หางานยากเนาะจ้ะ บ้านเพิ่นก็ยังสามารถเฮ็ดงานได้อยู่ ถ้าเราเรียนภาษาและก็เรามี อ่า ใบเฮ็ดงานเราก็พอสามารถ อ่า อยู่ได้อีกอย่างหนึ่งเงินบาทเพิ่นมันก็แพงกว่าบ้านเราเนาะจ้ะ เว้าง่ายง่ายก็คือสวัสดิการบ้านเพิ่นดีกว่าบ้านเราจั่งซี้เนาะจ้ะ ก็อยากสิ สิเป็นจั่งใดก็ขอให้ได้ใช้ชีวิตต่อไปอยู่ในต่างประเทศ เพื่อที่สิหาเงินต่อยอดอีกต่อไปเนาะค่ะ เพราะว่าบ่จำเป็นต้องแบบว่าต้องมารอเพิ่น ถ้าสมมุติเพิ่นเป็นอิหยังขึ้นมาในกรณีใดกรณีหนึ่งนี่มันสิเฮ็ดให้เราลำบาก เราสิหันหน้าไปหาไผ เหลียวไปทางใดก็บ่มีไผ มีแต่ตึกราบ้านช่องก็บ่มี มีบ้านคนบ้านหยังก็บ่ได้เว้ากันคือบ้านเราเนาะจ้ะ พอได้ตะโกนเอิ้นกัน ตะโกนถามกันนั่นโน่นนี่แหน่ อันนี้อยู่ปานหัวเดียวกระเทียมลีบ มันเฮ็ดให้สอนหลายหลายอย่างแล้วก็เฮ็ดให้เข้มแข็งขึ้นมา แต่ก็ปนอ่อนแออยู่ เพราะว่า <laughs> นกสับสนไปหมด นกบอกตรงตรงนกย้านที่สุด ย้านที่สุดคือการเริ่มต้นใหม่เนาะจ้ะ บ่มีผู้ใดอยากไปเริ่มต้นใหม่ถ้าเจอคนที่ใช่แล้วก็เจอคนที่ดี นกเข้าใจถึงความรู้สึกของ อ่า คนไทยสาวไทยที่มาอยู่ต่างประเทศใหม่ใหม่ว่า ถ้าเกิดกรณีแบบนี้ มันสิเป็นจั่งใด ถึงมันยังบ่ใช่ ยังบ่ถึงไป แต่ว่าเราบ่ได้ตีตนไปก่อนไข้เนาะค่ะ เราคิดไว้ เราคิดรวมรวมสิ่งที่ดีที่สุดคือเราต้องเรียนภาษาหาเฮ็ดงาน เพื่อที่สิเป็นหลักประกันเราต่อไป ถ้าบ่มีฝรั่งเราก็สิสามารถเฮ็ดงานได้เงิน ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจแล้วก็แข็งแรงพอที่สิเฮ็ดงานได้เนาะจ้ะ เอาไว้โอกาสหน้านกสิมาทำคลิปใหม่นะคะ นกทำคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณเพื่อนใหม่ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนเก่าทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ